สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์ นะครับประจำในสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันที่ อ่าสิบหกนะครับไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับว่าดวงชะตานะครับลัคนาราศีของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงสัปดาห์นี้ นะครับเอ่อช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้เที่ยวให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยนะครับอย่างแรกก็ต้องทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับนะเออพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้คุณก็จะพบแต่ความสุขความเจริญนะครับเอ่อในช่วงนี้อากาศร้อนก็ต้องดูแลสุขภาพคุณก็อย่าไป เล่นอะไรมากจนเกินไป นะครับเอาพอประมาณก็พอนะด้วยรักและห่วงใยจากใจหมอฤทธิ์ผ่าดาวดาวดาวนะครับเออแหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยในสัปดาห์นี้ดาวที่จะย้ายก็จะมีดาวพระเกต นะครับแล้วดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพฤหัสบดีนะครับก็คือเกตก็ยี่สิบสอง เมษาอังคารก็ยี่สิบสามดาวศุกร์ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ดาวพฤหัสบดีวันที่สามสิบเมษายนนะครับว่าจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของคุณบ้างนะครับเออในช่วงระยะเวลานี้นะข่าวสารบ้านเมืองโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็มีพระมีสำนักสงฆ์ มาสวดอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจารย์เข้าใจว่าเออท่านกำลังสอนดนตรีนะ ไล่เสียงโดเรมีฟาซอลลาซีโดเป็นอย่างนั้นไป นะแหม เราก็มีเชื่อมจิตและนี่ก็มีฟอกจิตโอ้โห ครบเลยประเทศไทยเราไม่ธรรมดานะเออผู้นี่เหนือมนุษย์มนาเนี่ยมีเยอะแยะนะเขาถึงเขียนไว้ข้างขวดอ่ะเออก่อนกินยาต้องเขย่าขวดก่อนนะเออยาจะได้สมบูรณ์สมบูรณ์แหม ชาวลัคนาราศีมีนนะครับในดวงชะตาอิทธิพลของดวงดาวแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของการงานเนี่ยมีเกณฑ์การแข่งขันกันนะครับการต่อสู้ในเรื่องของการงานต้องทำให้ดีที่สุดจะประสบความสำเร็จด้านการเงินคุณเหมือนกับว่าการรอคอยสิ่งใดอยู่แต่คุณจะได้อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้านการเงินเพื่อให้คุณเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับคุณจะรับการติดต่อหรือได้เงินอย่างไม่คาดคิดนะครับอย่างรวดเร็วด้วยนะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของคู่ครองโดยเฉพาะมันส่งผลถึงฝั่งมังกรเพราะฉะนั้นระวังผู้ชายอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพนิดนึง นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มาส่งผลนะมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวนะครับ โดยจังหวะชีวิตชาวราศีมีนเนี่ยถือว่าคุณมีโอกาสได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จ ขอให้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตานะครับ หลายท่านที่มาดูดวงฮวงจุ้ยออนไลน์กับอาจารย์เนี่ยขอให้ทำตามที่อาจารย์บอก คุณจะประสบความสำเร็จราบรื่นไม่มีอุปสรรค อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเออก็ขอให้คุณโชคดีนะ ตามสบายนะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงดาวพระเกตในดวงชะตาดาวเกตนี้จะย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เกตนี้เข้าสู่ภพวินาศ เพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรือมรสุมที่จะมีเข้ามา จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะครับ แต่ดูตามดวงน่าจะปัญหาด้านสุขภาพ ต้องระวังนิดนึงการปวดหลังปวดเส้นนะครับเออสุขภาพต้องดูนิดนึงนะครับ ดาวต่อมาก็คือดาวอังคาร ดวงชะตาดาวอังคารย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนต่อมา อังคารนี้ย้ายเข้ามาทับกลุ่มลัคนาชาวราศีมีน หมายถึงการเงินวิ่งเข้าหา แล้ววิ่งเข้าหาอย่างมากมายนะครับ ประสบความสำเร็จในดวงชะตาเงินเข้ามานะ และอะไรอีกความสำเร็จก็วิ่งเข้ามาครับ แต่ดวงชะตาจังหวะนี้ก็ต้องระวังคำพูด เอกสารสัญญาต้องดูให้ดี ต้องรอบคอบนะครับ เอ่อ ต้องใจเย็นเข้าไว้ จะเป็นผลดีในดวงชะตาของคุณ ต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์นี้ก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ศุกร์นี้เสริฐเข้าสู่ภพการเงินนะครับ ดวงชะตาในเรื่องของสังคมการติดต่อสื่อสาร จะช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จด้านการเงินการทอง และชาวราศีมีนคุณจะได้เงินจากทางไกล เป็นอย่างดีนะครับ คือไม่ต้องอะไรมากมาย ดวงชะตาชาวราศีมีนเนี่ย คุณมีโอกาสได้เงินตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษาแล้ว ไปหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการได้เงินได้ทองเข้ามาเนี่ย ชาวราศีมีนภายในเดือนเมษาจะได้นะครับ หรือถ้าอย่างช้าเข้าพฤษภา หรือไม่เกินมิถุนาเท่านี้ จังหวะนี้เท่านั้นนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นขอให้คุณเนี่ยได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะ เออ คือภายในเดือนนี้ยังไงก็ได้นะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพฤหัสบดี ดวงชะตาดาวพฤหัสบดีจะย้ายในวันที่ สามสิบ เมษายน หกเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที พฤหัสบดีนี้ย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ คุณมีเกณฑ์การเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเดินทางแล้วดีเปลี่ยนแปลงแล้วดีจะประสบความสำเร็จ ช่วงนี้พยายามคบเพื่อนซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้ หรือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถจะช่วยเสริมดวงชะตาให้กับคุณเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับแต่ถ้าไปคบคนที่อายุน้อยกว่าเป็นเด็กนั้นไม่ค่อยเสริมดวงอาจจะมีปัญหาอุปสรรคตามมานะครับและชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินนะครับแล้วในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับมีโอกาสได้ทรัพย์นะและเจ้าที่ค่อนข้างแรงนะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าที่ที่ดีนะครับยิ่งแรงยิ่งดีนะเออจะช่วยเสริมดวงให้ชาวราศีมีนประสบความสำเร็จนะครับก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะครับจะช่วยเสริมดวงชะตาให้คุณเป็นอย่างดีนะโอเคนี่ครบแล้วดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ